มอง มอง
สวัสดีค่ะเอฟ
เออ
ซี
เจ้าลูกลาเจ้า เอามันหอดตุ่มหนึ่งบนเด้อเพิ่นว่า
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตร
ซี่บ่
มาแห่พระเวสสันดรนะคะ
บ่เกินสามชั่วโมง
เอฟซี
บ่ตาหอดวัด
ทำพิธี
เริ่มตั้งแต่นี่แม่งไปเลยแม่นบ่ <laughs> อ่าโมทนาเจริญพรรักษาหีบประเพณี
เชิญแล้วล่ะติ บรรยากาศเชิญพระเวสสันดรนะคะ เอฟซี
ยะ ถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
บรรยากาศ นี่พ่อพามนะคะพ่อพามนี่พ่อพาม
เอ วเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ
ขอท่านี้ ที่เป็นใส่พ่อพาม
ออกมาจากป่าแล้วจะเอา
อิชิตังปฏิตังตุมหัง
ออกจากป่าละบ่
กลับบ้านจะเอากันหาชาลี
สมิจตุ
โอ
เนี่ยแล้วบาทเนี่ย
้เสียวกันหาชาลีเมื่อ
สัพเพปุเรนตุสัง
กลับบ้านแล้วบาท
เอาหยังแน่ล่ะให้ท่านหยังท่านรับท่านหยังแน่
เออท่านโลกท่านหลานท่าน
ติละ
เออ
อัน
โส
กีฬาของใส่ของสอยลูก
ยะถา
บ่
หัดรอยหามาใส่เมียเบิร์ดละละเบิร์ดเลย
รับเบิดเอาเบิด โอ้ นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี นี่พ่อพาม
โส
ทำพิธี
ตุมาแทนภวัน
ท่าน ท่านโปรดภัยแล้ว รับเมียไปเมื่อในเมื่อนวังบัด
วันตลายาสุขี
โอ้ค่ะ
เทขายุโกภวะอภิว
แต่ละกันหาชาลีทั้งหลาย
ันตนาเสเลสเนจังวันทา
กันหาชาลีไปทางไหนเนาะวะนี่เนาะ
ปจา ยิโน จัตตาโลธรรม วาทานติอายุวัน
ใส่ละกันหาชาลีพอพาม
โน สุขัง พลัง เอาเอาตรงนี้ละเมื่อไปเอา
เออ
ไอ้ชื่น
ไปเมื่อละ เมื่อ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 
เช็คเช็ค one two ทดสอบเช็ค ทดสอบ ทดสอบเช็คสวัสดีครับ
ไอ้พ่อพาม
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับสวัสดีนะครับพี่น้องบ้านน้องหินนะ นะครับพี่น้องมันจะได้เกี้ยงครับ
บรรยากาศแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองนะคะเอฟ
วันนี้ครับอยู่กับทีมงานรถแห่เมืองเลยมิวสิก
ซี
อยู่กับพี่น้องครับสามชั่วโมงเต็มๆ การหาซาลี่อยู่สายการหาซาลี่
โอ้
ต้องหามงคลทีมผมเตเสนอ
เห็นนะคะเอฟซี
รถแห่เมืองเลยมิวสิ ติ้งสิทธิชัย แอนนี่ศรีนคร อาจารย์ต้าการดนตรี ขอนำพาพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศข้อมูลครบเซินครับกับทางทีมงานรถแห่เมืองเลยมิวสิก วันนี้ครับอยู่กับพี่น้องครับสามชั่วโมงเต็มๆครับ เตือนผเวทแล้วเข้าไปมวนต่อบัดเทินเด้อพี่น้องเออ
ฮะ <laughs> ว่า พอพอ พอพามหากันหาซะนี่อยู่
ลูกขันเสีย
เดี๋ยวก็เสียท่าเด็ดพ่อพาม
ณช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นต้นไป ขอชมประสบเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้ารถแห่ได้ณโอกาสนี้ครับ เชิญครับท่าน
ถ้า ถ้าท่าไอ้พ่อพาม <laughs> เขาไปใส่ละ ไม่หากันหาซะนี่ <laughs> อ้าวเอาแม่ <laughs> ร้านน้อย
มาแล้วมาแล้ว
ป้าเนี่ยป้า
ยาย ยายเบา
อ่ะ
ป้าเบา คุณเอาไปให้พ่อใหญ่เสียขาว คุณพ่อใหญ่เสียขาวนั่นนั่นนั่นหัวขาวนั่น สวัสดีค่ะ โอ้ยพ่อพามก็ได้พ่อพามก็ม่วนคัก อ้ เอา โอ้ย
ไปเลยห้องไปมาลงมา
ยังไงไหล
อ่าลงไป โอ้
โอ้ยพอภาพนี่ยังไว้ขนาดเนาะ เอ้าแต่ตีไป เอ้า พอภาพเจ้าคือใจโหดเถอะ
ไปไปลงไป เอ้ย เอาเอาลงเอา
<laughs> บรรยากาศ แห่พระเวสสันดรเข้าเมืองนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้พ่อพราหมณ์ ไล่กันหาชาลี นะคะ เอฟ ซี พ่อพราหมณ์โหดมาก
มามาลงมามามา
<laughs> พ่อพราหมณ์โหดขนาดเลย
เอาไปเดี๋ยวเอาไป เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหี่ย
อ้าว โอ้ย คักขึ้นเนาะ
ใส่ของใส่ของใส่ของ จับจับจะไม่จะไม่จะไม่ จะไม่จะไม่ลูกจะไม่เออเดี๋ยว พ่อก้อนพ่อก้อนเออ ผมพ่อนไปลูกผมพ่อนไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปห้องค่อยไป
เอายืนยืนเรียงแถวให้ทายเนี่ยลูก ให้จักทาเนี่ยอวยหนามาหายายพอพามาอวยมา
ไว้หนาไว้หนาใส่กล้องใส่กล้อง
กันหาชาลีนะคะพ่อพราหมณ์ พระเวสสันดรทานได้กระทั่ง ลูก
ค่อยๆห้อง พ่อนง่ายเด้อ
ลูกเต้านะคะ
ฟ้อนเดี๋ยว
บรรยากาศพิธีการ พิธีการ บุญพเวทก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อาย
เออ เออ
<laughs>
มันเต้นบ่ม่วน
อมาแล้วมา อ้าวโอ้ย เอา มานำโซ่สอบมานำโซ่สอบเฮ้ย
คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี บรรยากาศแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ